สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะเป็น พระนางเสน่ห์จันทร์นะคะหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วค่ะออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อผงว่านนะคะ ชื่อก็คือพระนางพญาเสน่ห์จันทร์ค่ะขอโทษทีตอนแรกๆอิ่มพูดว่าพระนางเสน่ห์จันทร์เฉยๆนะคะ เนื้อก็จะออกเป็นสีออกน้ำตาล เทาๆนะคะ เนื้อผงว่านนะคะ สภาพองค์พระสมบูรณ์เลยค่ะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ